ยังไม่มาใช่ไหม ห้องจากพิธีการนะครับขอให้อยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมนะครับ
ก็ผ่านจุดคัดกรองเช่นเดียวกับพวกเราทุกๆคนที่เดินทางเข้ามาร่วมพิธีในวันนี้ครับ ต่อจากนั้นท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ลูกจ้าง และพนักงานราชการ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ที่มาชุมนุมณที่นี้ เนื่องในโอกาสที่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานทำนองเพลงราชนิพนธ์ ประจำหน่วยทหารนาวิกโยธิน ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2502 ซึ่งปวงข้าพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ร่วมลงคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน โดยได้เสด็จเยี่ยมกำลังพลนาวิกโยธินทหารนาวิกโยธินหลายครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ได้อยู่ เนื่องในวันทหารนาวิกโยธิน ที่เวียนสำเร็จกิจสำเร็จผล ตามมโนปรารถนาทุกประการ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และกองทัพเรือ ให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงสืบไป
เป็นตำนานราชนาวีไทย รบกันตั้งแต่ใจ ตาพันไว้ ที่ศึกมาไกลในวันสงคราม เราราชนาวิกโยธินของไทยเรารวมกายใจกันไว้ เป็นแนวปราการ การรบมาต่อต้านความวิญญาณยืนยง ดำรงเท เมื่อเราเข้าประจำจะ ยอมพลีชีพเพื่อชาติไทย กายใจชีวิตมอบเป็นราช ดำรงเสรีศัตรูหลีก นี้ไปไกลไฟ
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานทำนองเพลง แก่ทหารนาวิกโยธิน และครอบครัว อย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มายังอ่าวนาวิกโยธิน ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ได้อยู่ในความทรงจำ และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นวันทหารนาวิกโยธิน ในโอกาสที่วันทหารนาวิกมหากรุณาธิคุณ ยึดมั่นในพระราชดำรัส มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่สนองใต้เบื้องพระความจงรักภักดี เข้มแข็งเสียสละพระตากสินมหาราช พลเรือเอกพระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรศักดิ์ เดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระ
ชัดเป็นประโยชน์ต่อหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและกองทัพเรือ และเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละตลอดจนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม มีความประพฤติดีจนเป็นที่ยอมรับของผู้บัญชาและเพื่อให้กับงานที่ได้รับมอบหมาย การเพื่อเผยแพร่ความรู้เชิงปฏิบัติการตามหลักปรัชญาโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับรางวัลชมเชย จากการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจากผลงานรางวัลตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากระโดดร่มและได้รับคัดเลือกจากกระทรวงกลาโหมชนะเลิศคะแนนสูงสุดตามลำดับที่1ถึงลำดับที่3ของแต่ละกลุ่มอายุจำนวน5กลุ่มกลุ่มอายุ5